สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปายสู่ผู้สู่คน ตอนนี้สิพามาเบิงในสวนอลอตเมนต์อีกเด้อจ้ะว่าที่ปลูกไว้ตั้งแต่โดนๆพุ่นนะมันมีอีหยังแหน่แล้วจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะอันนี้ดอกทานตะวันที่ปลูกทานตะวันนี่ปลูกไว้ล่อเพิงจ้ะเห็นบ่จ้ะเพิงนี่มันสิซอยผสมเกสรจ้ะมัน มันก็บ่ตอดดอกจ้ะสิให้เบิ่งว่ามันมีอีหยังแหน่เนาะจ้ะดอกทานตะวันกะกะใหญ่อยู่จ้ะออกทุกต้นจ้ะอันนี้ก็เป็นต้นบักอือแล้วจ้ะที่บักอือที่ปลูกไว้โดนเติบแล้วจ้ะนี่เพิ่นก็กำลังออกหน่วยออกหน่วยหลายอยู่พี่น้อง เริ่มหน่วยใหญ่แน่แล้วก็มีจ้ะอันนี้เพิ่นก็สิใบเพิ่นก็สิสีเหี่ยวๆเนาะแน่เนาะจ้ะเพราะว่ามัน มันร้อนแรงมันก็บ่ร้อนส่ำบ้านเราหรอกแต่ว่ามันก็ถือว่าร้อนสำหรับอยู่นี่นะจ้ะอันนี้เพิ่นมันห้อยอยู่จั่งซี้ก็เลยต้องหาแนว หาแนวมาห้องเพิ่นไว้จ้ะย้านเครือเพิ่นขาดเนาะเพิ่นก็ไปทั่วทีปทั่วแดนของเพิ่นล่ะจ้ะปานเจ้าของมันเอาโลดแล้วก็พากันมาเบิ่งต้นฟักแม้วจ้ะฟักแม้วที่อันถ่ายไว้ตั้งแต่ อี พี แรกๆเนาะจ้ะที่ว่า อันว่ามันสิใหญ่ได้กินบ่หยังโอ้ยแมงหยังน้อนี่ตอดบ่น้อแมงหยังก็สร้างมันเถาะจะเป็นทรงสิได้กินอยู่แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกหน่วยบ่จ้ะเพราะว่าออกอ่าปลูกทุกปีนี่มันบ่ออกหน่วยแต่ว่ายอดมันสิงามจ้ะรอเบิ่งฮอดถ้าสมมุติว่าฮอดเดือนตุลาแล้วมันบ่ออกหน่วยก็ต้องเก็บเก็บยอดไปกินแล้วจ้ะเพราะว่าเดือนตุลามันก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องมาเบิ่งบักแตงเนาะจ้ะมื้อนี้บักแตงนี่มันมันเพิ่งมันเพิ่งออกหน่วยน้อยมันเพิ่งมีสองหน่วยที่จริงหน่วยน้อยๆคักๆนั่นมันมีหลายอยู่แต่ว่าตัวนี้ซ้ำซ้ำพ่อสิเด็ดไปกินนี่จ้ะมันเพิ่งออกสองหน่วยก็เลยบ่เด็ดมันก็เลยสิเอาไว้เอาไว้แย่งซะก่อนจ้ะให้มันออกหลายๆก่อนจ้ะจังสิมาเก็บกินแต่ว่าถ้าเป็นหน่วยหน่วยซ้ำซ้ำนี่นะจ้ะซ้ำอยู่ในดอกแบบนี้นี่มันมันเป็นหลายอยู่จ้ะ นี่ต้นลาเวนเดอร์จ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นผึ้งบ่จ้ะ เห็นบ่เนาะอ่า อันเพิ่นก็สิมาตอมดอกไม้จั่งซี้นี่จ้ะถามว่าเพิ่นเพิ่นตอมคนบ่เพิ่น เพิ่นบ่บ่ตอมคนเว้นแต่ว่ามื้อใดที่ทาครีมที่เป็น กลิ่นที่เป็นกลิ่นดอกไม้มาเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นดอกแมกโนเลียกลิ่นดอกกุหลาบอิหยังซี้อิหยังที่เป็นกลิ่นของดอกไม้น่ะจ้ะถ้าเราทามานี่เสร็จเพิ่นจ้ะเพิ่นมาตอมลางเทื่อเพิ่นก็ตอดพร้อมแต่ว่า ปกติแล้วมาสวนนี่สิพยายามทาครีมแบบจอห์นสันอิหยังธรรมดาจั่งซี้น่ะจ้ะเพราะว่า ถ้าทามาทาเป็นกลิ่นดอกไม้อะผึ้งสิมาตอมเราแล้วเพิ่นก็โอกาสที่เพิ่นสิตอดเราน่ะมันหลาย ก็เลยพยายาม ต้องระวังจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกไม้อีกอย่างหนึ่ง ดอกอะลูไมไลท์ หรือว่าดอกอะไรก็บ่รู้นี่ล่ะจ้ะเพราะว่าก็บ่รู้คือกันว่ามันชื่อดอกอิหยัง <laughs> แต่มันงามจ้ะโอ๊ยคือแบบได้เห็นอิหยังงามๆจั่งซี้ก็อยากให้พี่น้องได้มาเห็นนำกันเนาะในเมื่อมันก็เป็นไปบ่ได้ว่าทุกคนสิได้มาเห็นนำกันก็เลย ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งว่ามันมันงามมันสดชื่นจั่งซี้น่ะจ้ะ นี่จ้ะหน้าร้อนประเทศอังกฤษก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะดอกไม้มีแต่งามงามขึ้นหลาย งามงามจ้ะอันนี้ก็ดอก อิหยังก็บ่รู้คือกันค่ะแต่ว่ามันก็ มันงามน่ะจ้ะก็เลยอยากให้ได้มาเห็นมาเบิ่งนำกัน อยากให้ได้ชื่นชมความงามนำกันจ้ะ อันนี้ต้นบักเดื่อฝรั่งเด้อจ้ะต้นนี้เพิ่นมีอายุ ยี่สิบปีแล้ว นี่เพิ่นเพิ่น เพิ่นบ่ทันสุก ตัวนี้เพิ่นบ่ทันสุกเนาะจ้ะเพิ่นก็สิ ยังเขียวอยู่ถ้าสุกพันธุ์นี้สิเป็นพันธุ์สีน้ำตาลเพิ่น สิบ่คือบักเดื่อบ้านเราถ้าเพิ่นสุกเพิ่นสิ เพิ่นสิหน่วยใหญ่แล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเขาเจ้ากินสุกเนาะจ้ะมันก็สิหวาน หวานแซ่บจ้ะ ก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า ต้นเพิ่นก็ใหญ่สมเพิ่นอายุยี่สิบปีแล้วจ้ะ